เป็นตาฝืนแต่หัวหน้าอย่าฝืนเด้ออย่าฝืนเด้อคันบ่ได้นะ
บ่แซ่บบ่แซ่บพี่น้องบ่แซ่บ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้มากับหมูเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel ค่ะ
ค่ะหมูมาหาก็เลยจัดเมนูแซ่บๆต้อนรับเพิ่นเนาะค่ะตำกุ้งสดปูไข่ดอง
โอเค
นัวๆเลยโอ๋เอ๋
กูบ่กินผักเด้
เอากินแต่หญ้าบ่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันนี่ขนมจีนบาวแดงแซ่บนัวอันนี้2ห่อเด้อค่ะพี่น้องห่อละ10 บาท
บาท20 บาทบ่นี่
แม่นนี่เบิ่งอีกรอบหนึ่งอุ้ยตกลงไปแล้วโอ้ เอาเลยเอาเลยหัวหน้า
มันหอมแฮง
ตำนัว
มันยั่วมากกินน้ำปูมัน
โทษเด้อเอาไว้ทางนี้ จังใดเผ็ดบ่ บ่เผ็ดเลยบ่
บ่
โอ้
บ่แซ่บ
อีหลีบ่ <laughs> บ่เค็มบ่นัวแล้วก็บ่แซ่บบ่ เอ้าบ่แซ่บก็อดกินจักหน่อยหน่อยเด้อ
บักถั่วคือจังบักหลายนึงไปใส่เบิด
เอาก็กินเบิดนั่นดี
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้กินขนมจีนห้องทองก่อนพี่น้อง
ขนมจีนบ่ถุงละ10 บาทคำเดียวก็เบิด คันสิกินคำใหญ่ปานนี้
แม่นบ่เอาแม่
เอ้ยเบิ่ง
จัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มันสิกินได้จักคำอยู่นี่สมคำล่ำลือเพิ่นอยู่บ่อยู่นี่
<laughs> เอาโลด
ขอโทษหลายๆเด้อ
หัวหน้า
ขอโทษ FC ไอ้หมวยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
เอาเลยหยุมบ่ว่ากันพี่น้องมักไผมักมันโอ้มาคำยังไงอกหักบ่ได้ข่าวว่ากินข้าวบ่ค่อยได้เด้
กินบ่ได้กินได้แต่ข้าวปุ้น
หัวหน้าระวังแขนเด้อกินแม่ปูเอาแม่
ช้อนไม่ต้อง
ว่าแล้วลืมหยัง
นี่บ่
ซื้อเม็ดกระถินมาลืมใส่
เบิ่งเด้อค่ะ
หืม
หาแป๊บนึงเลยค่ะพี่น้องให้หมวยกิน
โอ้หัวหน้านัวอร่อยโอ้ไปเอาเม็ดกระถินให้อยู่เด้อพี่น้องซื้อมาลืมใส่ ได้แล้วบ่โอ้
กำลังหา ขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้อง เสียงมันอาจจะเข้าไปในกล้อง
หาพ้อบ่น้อบัดนี้ จักอยู่ถุงใด ซื้อของมาหลายอย่าง
อ้าว เจอแล้ว
พาน้องเหมยโอ๋เอ๋ไปย่างตลาดพิบูล เพิ่นออนซอนผักนะพี่น้อง ซื้อแบบจัดเต็มเลย
อุ้ย เสียงเขาแทรกเข้าไปได้ด้วยมั้งคะนะ ลืมไปว่าเอาไมค์ติดโตไปนำ
บ่เป็นหยัง มามามา
ขอโทษเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ไปหาแนวแซ่บมาให้หมวยกิน
มาเร็วๆ ต่อเนื่อง แซ่บคักพี่น้อง
เทลงหลายอยู่
เอาเลย ตามความชอบ
ป๊าด เขาบ่ได้ว่าเม็ดกระถินนะ
กะสิ
เม็ดกระถิน
สิหลายปานนี้ก็ตำเม็ดกระถินกับอันใส่แต่น้ำปูร้าซะบ่ ซึ่ง
เดี๋ยวเป็น
ปูไข่ดอง โอ้ เอาเลย ตักน้ำซดเบิ่ง
เออ ได้ละ
ได้บ่
เดี๋ยวๆ ให้นั่งงามๆ นะ
แซ่บเด้พี่น้อง
เดี๋ยวเขาราดใส่ตัว
เอาเลย
อุ๊ย ขออนุญาตเด้อค่ะ ลืมข้าวไปเนี่ย ดูดนิ้ว มันชินติล่ะ มันใส่มือเนาะ
ดูดโลด แซ่บดูดนิ้ว ระวังสำลัก จังใด คือเนื้อไข่ปูมันบ่ออก ต้องอันนี้ก่อน เอาซ้อนขวัดๆ ออกก่อน
นี่ดิ
อื้อหือ
บ่ออกอีก
มันแน่นอยู่เด้
แต่มักนี่แม่เพิ่นสิว่า
อืม
อร่อย
โอ้
พอเศร้าแล้วล่ะเพิ่นว่า เอ้า
อิหยัง
ให้มันลักข้าวปุ้นเข้าไป
เขาบ่ทันได้กินอยู่เด้ โอ้ย
เอ้า ของเขาตอนก่อนไปนั่นเหลือบักหลายหนึ่ง
เหลือซ้ำนี่ล่ะเด้อ โอ้ย
บ่
เอาน่ะ
เอานี่ ไผมานั่งกินกับไอ้หมวย
บ่มี เอานี่ คลุกไปเลย
นี่มันต้องกินแบบนี้พี่น้อง เอาอันนี้ตรงนิดหน่อย ขออนุญาต
อย่าว่าเด้อพี่น้อง
เด้อค่ะ
กินแบบ
มุมมามเนาะ
เออ นิดนึง ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้ะ ปู ไข่ดองค่ะพี่น้อง
บ่แซ่บ บ่เลย
บ่
บ่แซ่บ
ทนกินเอาแน่ โอ้ นัวแฮง
บ่แซ่บ บ่แซ่บ
ก็ยังว่า บ่ค่อยแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง
ผักอิหยังก็
สลัดทอด กินแล้วบ่กุ้ง คือจั่งมากินกุ้งแม่นบ่ ซิมเบิ่งเบิ่ง
ซิมเบิ่งเบิ่ง แซ่บบ่
เอาไปอันนั้น ล้างแล้วก็แช่น้ำปลามาตำ มันนัว
บ่แซ่บ
แม่นบ่ อู้ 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 ดีใส่ตา ปูม้า ไข่ปูค่ะพี่น้อง ตำบ่ถืกใจโอปานใดมื้อนี้ เพิ่นว่ามันบ่ค่อยแซ่บนะพี่น้อง ก็เลยแบบ
บ่แซ่บ บ่แซ่บพี่น้อง
ก็เลยว่ากินไปก่อน ได้เฮ็ดแล้ว
บ่แซ่บ
ผักก้านจอง จั่งใดหัวหน้า
บ่แซ่บ
ทนกินแหน่เด้อ ทนเอา
ทนเอาอยู่
ฝืนแหน่จักหน่อยเด้อหัวหน้าเด้อ
ฝืนแฮง บ่แซ่บก็บ่แซ่บ
ฝืนเอา
ฝืนแฮง
ให้มันได้จัก 10 นาทีนะ อื้อหือ ปู กินนะ
บ่กิน
กินนำกัน มึงสิกินกระดองเนี่ย
บ่ ว่าสิบ่เผ็ด
พริกแห้งเนาะ มันอันนี้ จวดจ้าด
อ้าว บ่แซ่บ
เสียงแบบสะใจ
อ้าว เฮ็ดมันหยังก็บ่แซ่บ เป็นจั่งใดวะ มันก็บ่แซ่บมันนี่
บ่แซ่บก็อดเอาตัวใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฟิน รสชาติก็อาจจะกินบ่คือกันนะพี่น้อง เฮาก็บ่ว่าหมู่เนาะ เพราะว่าบางคนก็มักติดหวาน บางคนก็มักเผ็ด มักส้ม แล้วแต่คนมักค่ะพี่น้อง แต่ว่ารสชาติเฮาก็ปรับตามความชอบของเรา อันนี้หมวยก็เฮ็ดถืกปากของผู้เดียวนะพี่น้อง ของโอเพิ่นบ่ค่อยถืกปากปานใดก็นั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่มักรสชาตินี้ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่ามันบ่แซ่บเนาะ อือหือ
ยับแปลได้ถืกค่ะ
คน คนเอาก่อน เป็นตาเผ็ดแท้หัวหน้า
บ่เผ็ด บอกเลย อันไว้จำบ่เผ็ด เห็นสีแบบนี้นะ บ่เผ็ด
ไม่เผ็ดใช่ไหม
บ่แซ่บ บ่แซ่บพี่น้อง บ่แซ่บ
คือเป็นตาฝืนแต่หัวหน้า อย่าฝืนเด้อ อย่าฝืนเด้อ คันบ่ได้นะ อย่าฝืนนะ
บ่แซ่บ
อย่าฝืนหัวหน้า
บ่แซ่บ
กินเลยนั่น เอา
อุ้ย หลงดูดนิ้ว
เอานี่ปูนี่ อ่ะ ให้เร็วๆ
นิสัยไม่ดี
เอาฝืนกินหน่อยเร็วๆ บ่ยาก เพิ่นว่าอันหนึ่ง คลิปที่ผ่านมาเพิ่นว่าก้ามปูเสียดาย ก็เลยบอกว่าบ่ต้องเสียดาย หมวยสิเอาไปทุบกินทีหลังค่ะพี่น้อง เป็นคนเสียดายของอยู่ ขนาดเสียดายหน่อยแล้วเด้นี่ ไปทุบกินทีหลังหลังไมค์อยู่ค่ะพี่น้อง อร่อยมาก
บ่แซ่บ
อือหือ
บอกเลย
นี่น่ะ สิเบิดหาแล้วเด้
น่ะ แต่ยังว่ามันบ่แซ่บ
อย่ากิน อย่ากิน พอ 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 เดี๋ยวพี่น้องสิว่า ขอกินอันนี้นะ
ใส่บ่พอ พอ เฮาก็ตัดออกเลยทีหลัง
ตัวใด
เฮาก็ล้างใหม่นะ
ตัดจังได๋
ก็ตัดถิ่มเลยไง ตัวนี้เฮาก็กิน เฮาก็อยู่หลังไมค์ พี่น้องเพิ่นจั่งบ่ฮู้ว่าเฮาเล็มกินไง
เอาบ่ โอเค ปิด เอาแค่นั้นเลยเนาะ บ่ต้องปิดคลิปเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นจะว่า
เดี๋ยวเพิ่นจะ
ปานนั้น
เพิ่นจะว่าเฮา
เพิ่นก็สิว่าหลังไมค์ หลังไมค์จะกินบ่กิน
แม่นๆ เขาสั่งตัดทิ่มตั้งแต่ตัวนั้นเลยเด้อ
เอาตั้งแต่ตอนไหน ได้เลย เอาให้ตื้อดื้อมึงเดี๋ยวดิอะไรนะ
บ่ ไปเนาะ
ไป
ก็จะไม่ต้องลาเนาะ คลิปนี้เดี๋ยวตัดออกเลย
โอเค
โอเค ปิดคลิปเลย